สถานที่ที่เจ้าชายโลกิถูกคุมขังอยู่ก็คือยมโลกครับ และอย่างนี้ตัวของลูฟี่จะช่วยโลกิออกมาจากที่คุมขังหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ในที่สุดก็ปล่อยออกมาให้เราได้อ่านกันสักทีนะครับ กับวันพีซตอนใหม่ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ที่ก็ห่างหายกันไปถึง สอง สัปดาห์ด้วยกันนะ เหตุที่วันพีซหายไป สอง สัปดาห์เลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของอาจารย์โอดะเขาได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในการเขียนวันพีซภาคใหม่นี้ขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึก เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยวางแผนการเขียนวันพีซแบบภาพลางๆ ว่าเนื้อเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นยังไง แต่ใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่อาจารย์ได้วางแผนเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่ อาจจะต้องมีการคิดวางแผนประกอบไปในแต่ละภาคแต่ละภาคของวันพีซด้วย ซึ่งจากที่ผมได้ดูรายละเอียดในวันพีซภาคเกาะ ELBAPH แล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า อืมอาจารย์โอดะอาจจะทำถูกแล้วก็เป็นได้ครับ เพราะว่าเรื่องราวของตำนานเทพนอสเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่ถ้าเกิดว่าทำพลาดขึ้นมาเนี่ยแฟนๆตำนานของเทพนอสก็อาจจะมากลด่าตัวของอาจารย์โอดะก็ได้ว่าแบบทำการบ้านมาไม่ดีเลยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วันพีชหายไปถึงสองสัปดาห์มันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ครับ ซึ่งจากในตอนที่แล้วภายในวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เนื้อเรื่องก็ได้ตัดไปตอนที่ตัวของลูฟี่ได้ตามเสียงกรีดร้องมาจนถึงตัวของเจ้าของเสียงอย่างเจ้าชายโลกิ เจ้าชายจากเกาะคนยักษ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการแนะนำตัวกันอย่างเสร็จสรรพเลยนะ ยังไงเราก็มาดูเรื่องราวต่อจากนั้นในวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี้กันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตวันพีชตอนใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi Rising สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะ เอาให้พุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับชื่อ Rising เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กันเลยดีกว่าครับ วันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จะมีชื่อตอนว่าโลกิในยมโลกครับ ในตอนนี้เนื้อเรื่องก็ได้ปรากฏออกมาครับ ว่าพื้นที่ที่ตัวของโลกิถูกจองจำอยู่นั้น มันถูกเรียกว่ายมโลกครับ ที่บริเวณโดยรอบเนี่ยมันก็จะมีหิมะตกอยู่ตลอดเวลา และรอบตัวของโลกินี้ก็จะถูกรัดพันธนาการไปด้วยโซ่ขนาดยักษ์ ในตอนนี้ก็มีการเปิดเผยกันออกมานะครับ ว่าไอ้โซ่ขนาดยักษ์นั้นเนี่ยมันทำมาจากหินไคโรครับ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบที่คุมขังโลกิอยู่นั้นมันก็ยังมีสัตว์ขนาดยักษ์คอยคุ้มกันบริเวณนี้อย่างแน่นหนาอยู่ด้วย ซึ่งผมก็คิดว่าเอาจริงๆนะครับ ไอสัตว์พวกนี้เนี่ยมันคงไม่ครานามือตัวของ Monkey D. Luffy หนึ่งในสี่จักรพรรดิคนปัจจุบันนี้แน่นอนครับ ขนาดเจ้าทะเลลูฟี่ยังอัดมาแล้วเลย แต่ถ้าเกิดว่าพวกสัตว์ยักษ์พวกนี้มันมีหลายตัวแล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าลูฟี่จะเอาอยู่หรือเปล่า ทางด้านโลกิก็เปิดเผยออกมาครับว่าตัวของเขาเนี่ยถูกจองจำอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานถึงหกปีแล้วเพราะที่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาได้กินอะไรบ้างหรือเปล่าใครเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำให้เขากินจากที่เราได้เห็นสภาพของโลกิเนี่ยเราก็เห็นกันใช่ไหมครับว่ามือของเขาถูกพันธนาการเอาไว้อยู่มันจะต้องมีคนมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้เขาแน่ๆเลยล่ะครับแต่สิ่งที่ผมสงสัยอยู่นี่มันอาจจะไม่สำคัญอะไรก็ได้นะ <laughs> มันเป็นแค่สิ่งที่ผมตั้งข้อสงสัยขึ้นมาเล่นๆเฉยๆนะซึ่งโลกิเขาก็คงจะไม่ได้รู้สึกสบายตัวกับการอยู่แบบนี้สักเท่าไหร่ครับเขาก็เลยขอให้ลูฟี่เนี่ยช่วยปล่อยเขาออกมาโดยมีเงื่อนไขที่ว่าถ้าลูฟี่ปล่อยตัวของโลกิให้เนี่ยเขาก็จะตอบแทนโดยการทำลายกลุ่มโจรสลัดให้หนึ่งกลุ่มตามที่ลูฟี่ต้องการเลยครับเอาจริงๆนะครับข้อเสนอนี้มันก็น่าล่อตาล่อใจอยู่นะคือถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะขอให้โลกิไปทำลายกลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหนล่ะครับคอมเมนต์บอกผมสักนิดหนึ่งคือถ้าเป็นผมเนี่ยณเวลานี้ตัวอันตรายที่สุดภายในเรื่องวันพีชก็น่าจะเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนี่แหละครับเป็นกลุ่มที่มีเป้าหมายและมีความทะเยอทะยานที่สุดแล้วถึงขั้นที่สามารถทำให้กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอเนี่ยแตกออกได้เลยนะแถมยังไปคุกคามเกาะอามาซอนลิลลี่จ้องที่จะเล่น Boa Hancock อีกผมรู้สึกถึงความอันตรายของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนี้มากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับถ้าขาดกลุ่มนี้ไปสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมว่าจักรวาลวันพีชคงจะสงบสุขมากขึ้นแน่ๆแต่มันก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่อาจจะไม่มีอะไรให้เราได้ลุ้นกันนะเพราะว่าหลายๆเหตุการณ์พอมีกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเข้าไปปั่นป่วนเนี่ยมันก็ทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันลุ้นระทึกขึ้นไปมากๆเลยเอาจริงๆก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะหรือถ้าเราเปลี่ยนใจให้โลกิเขาไม่ต้องไปทำลายกลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหนแล้วไปทำลายแมรี่จัวดินแดนของพวกเผ่ามังกรฟ้าแทนเนี่ยได้ไหม <laughs> แบบผมว่าน่าจะสะใจอยู่นะได้เห็นพวกเผ่ามังกรฟ้าแบบเละเทะหลังจากนั้นลูฟี่และโลกิก็คุยกันไปเรื่อยครับจนโลกิเขาได้รับรู้ว่าตัวของลูฟี่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันกับตัวของแชงค์โลกิเขาก็หลุดเรียกแชงค์ออกมาว่าไอ้ขี้ขลาดเพื่อทำการแหย่และยั่วยุให้ลูฟี่เกิดอาการโมโหครับซึ่งตัวของลูฟี่เขาก็จุดติดขึ้นมาจริงๆนะเขาโมโหจริงๆถึงขั้นที่จะใช้ร่างเกียร์สี่เนี่ยอัดใส่ตัวของโลกิที่ถูกมัดจองจำไม่สามารถทำอะไรไม่สามารถตอบโต้อะไรลูฟี่ได้เลยซึ่งโลกิเขาก็ตัดบทครับบอกกับลูฟี่ว่าเขาแค่ล้อเล่นเฉยๆเอาจริงๆผมนึกว่าฉากนี้เนี่ยโลกิเขาตั้งใจที่จะยั่วโมโหให้ลูฟี่เนี่ยทำลายโซ่หินไคโลขนาดยักษ์ให้ซะอีกคือแบบลูฟี่ไม่ยอมช่วยเนี่ยก็แกล้งยั่วโมโหให้ลูฟี่เนี่ยทำลายโซ่ให้ซะเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยค่าหัวของโลกิครับที่ก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านเบรีนั่นเองสูงมากเลยทีเดียวนะครับสูงเกือบจะเทียบเท่าได้กับเหล่าจักรพรรดิโจรสลัดเลยนะซึ่งเขาได้มีการให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ตัวของโลกิถูกตั้งค่าหัวสูงขนาดนี้ก็เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าหัวแบบพิเศษให้กับตัวของโลกิโดยเฉพาะเลยล่ะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครที่มีค่าหัวสูงขนาดนี้เกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่ามันก็คงจะมีในอนาคตแน่ๆเลยล่ะครับ ด้วยความสงสัยของลูฟี่ว่าตัวของโลกิกับแชงค์เนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่เขาจึงได้เค้นคอถามโลกิครับซึ่งโลกิเขาก็ตอบว่าเขาจะยอมตอบสิ่งที่ลูฟี่สงสัยอยู่แต่ว่าลูฟี่เนี่ยจะต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระซะก่อนแหมมาทรงนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวของโลกิเนี่ยมีความเหลี่ยมไม่ใช่เล่นเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็ถูกตัดไปครับทิ้งให้คนอ่านอย่างเราลอยเท้งเต้งอยู่ในคำถามที่ว่าเอ้าและเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อกันแน่วะซึ่งผมก็คิดว่าตัวลูฟี่เนี่ยเขาก็น่าจะปล่อยโลกิออกมาเองนั่นแหละครับดูจากนิสัยใจคอของเขาแล้วนะเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยลูฟี่เขาก็จะทำอะไรแบบนี้อยู่ตลอดตลอดเลยเหตุการณ์ตัดกลับมาที่กลุ่มของโซโล Nami อุซปซันจิและชอปเปอร์ก็สามารถหลบหนีการจับกุมของโรสไปได้ครับอีกทางด้านหนึ่งบนเรือของกลุ่มโจรสลัด ELBAPH สมาชิกของกลุ่มหมวกฟางที่นี่ก็จะประกอบไปด้วยโรบินบรูคและ Franky ครับดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยใกล้ที่จะเดินทางไปถึงเกาะ ELBAPH เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วตัวของโรบินเนี่ยจึงได้ขอให้บรูคช่วยตัดผมให้เธอกลับไปเป็นเหมือนทรงก่อน time skip นะครับก็คือผมตรงยาวสลวยไว้หน้าม้าผมคิดว่าตัวของโรบินน่าจะกลัวเซาโลจำเธอไม่ได้ครับหรือไม่ก็อาจจะอยากย้อนความทรงจำกับเซาโลสักหน่อยซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นโรบินกลับไปไว้ผมทรงเดิมกันนั่นแหละครับคือหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดถึงโรบินในลุคนี้อยู่พอสมควรเลยนะ และวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี้ก็จะจบตอนลงไปด้วยเหล่าคนยักษ์เนี่ยตะโกนว่าเซาโลได้ล้มหมดสติไปกับพื้นครับทิ้งให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยต้องตกอยู่ในความสงสัยกันต่อไปครับว่าตัวของเซาโลเนี่ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นอาการป่วยหรือก็อาจจะเป็นอาการบาดเจ็บจากแผลน้ำแข็งกัดอะไรแบบนี้ที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อหลายปีที่แล้วในช่วงที่เซาโลเนี่ยได้ช่วยตัวของโรบินเอาไว้ครับ และแน่นอนครับว่าวันพีชในสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาไม่งดนะเป็นยังไงกันบ้างครับกับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากที่พวกเราเนี่ยไม่ได้รับข่าวสารอะไรเกี่ยวกับวันพีชมาเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ในตอนนี้ก็ได้มาสานต่อเรื่องราวกันแล้วนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ได้ปรากฏเป็นข่าวสารมาให้พวกเราแฟนๆวันพีชได้รับรู้กันว่าตัวของกราฟเนี่ยเขาได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเขาเป็นผู้มีฮาคิราชันซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นฮาคิราชันขั้นสูงหรือเปล่าใครที่มาคอมเมนต์ด่าผมว่าผมมั่วในคลิปประวัติของกราฟเนี่ยผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้มั่วนะครับ <laughs> คือมันก็คงไม่ได้มีแค่ผมที่โดนด่าว่ามั่วหรืออะไรแบบนี้หรอกผมเห็นช่องวันพีชหลายๆคนก็ออกมาพูดถึงสิ่งนี้เหมือนกันผมรู้สึกเข้าใจพวกเขาเลยว่าแบบการโดนด่าว่ามั่วมันมันรู้สึกเจ็บใจขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็รู้สึกว่าทาง Official เขายืนยันออกมาแบบนี้มันก็ได้ช่วยปลดล็อกตาบาปอะไรหลายๆอย่างให้ผมไปมากพอสมควรเลยและผมก็เชื่อว่าช่องอื่นๆที่ทำเกี่ยวกับวันพีชที่เขาเคยพูดว่ากราฟมีฮาคิราชันเนี่ยก็คงจะได้ปลดล็อกข้อคอรหานี้ไปเหมือนๆกันครับโอเคเรื่องราวของวันพีชในสัปดาห์นี้ก็น่าจะจบลงไปแค่เท่านี้แหละครับ คือผมรู้สึกว่าคิดถึงการไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยวางแผนที่จะกลับมาไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการเล่นเกมไปด้วย อ่านคอมเมนต์ไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีว่าเราจะมาไลฟ์สดพูดคุยกันวันไหน เพื่อที่จะเป็นการสื่อสาร แล้วก็ได้พูดคุยกัน เราจะได้มีความรู้สึกที่แน่นแฟ้งกันมากขึ้นนะ ใช่ไหม เท่าที่ผมดูๆไว้เนี่ย น่าจะเป็นคืนวันศุกร์หรือไม่ก็คืนวันเสาร์นี่แหละครับ เพราะว่าถ้ามาคืนวันอาทิตย์เนี่ยมันจะรบกวนเวลาพักผ่อนของเพื่อนๆซะมากกว่า วันจันทร์เนี่ยต้องไปเรียนกันใช่ไหมล่ะครับ เป็นไงผมคิดถึงเพื่อนๆขนาดนี้ เอาไว้มีไลฟ์เมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตวันพีชตอนใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ช่อง Shinobi Rising ของเรา สามารถทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับหรือถ้าอยากที่จะสนับสนุนให้กับช่องของเราเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ได้ดูกันก่อนใคร และอีโมจิปั่นๆแบบนี้ เอาไว้ใช้คอมเมนต์ในช่องของเรากันด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Movie Level ทู ให้ผมด้วยนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกับช่อง Shinobi ของเราตลอดมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ